เนี่ยค่ะ เนื้อไอศครีมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลวันนี้ค่ะ จะชวนมาทำไอศครีมสูตรสำหรับทำกินเองที่บ้านได้ง่ายๆค่ะ สูตรนี้นะคะง่ายแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราใช้ผงไอศครีมสำเร็จรูปค่ะ และก็ใส่กลิ่นและผลไม้เพิ่มค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของไอศครีมทำเองค่ะ ก็จะมีผงไอศครีมสำเร็จรูปนะคะ เราใช้เป็นของมิลากุนะคะรสนมค่ะ แล้วก็มีนมสดรสจืดค่ะ เพิ่มความอร่อยด้วยผงชาเขียวแล้วก็มะพร้าวอ่อนค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะสำหรับคนที่ดู YouTube ผ่านมือถือให้กดปุ่มสามเหลี่ยมใต้คลิปขวามือค่ะ ก็จะมีรายละเอียดและส่วนผสมอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไอศครีมกันค่ะ ก็เตรียมถ้วยสำหรับผสมนะคะ ใส่นมสดลงไปค่ะ เราใช้เป็นนมสดรสจืดนะคะ ใส่ผงชาเขียวค่ะ เพิ่มความอร่อยนะคะ อันนี้ก็มากน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ เราใส่ไปประมาณสัก1ช้อนชาก็พอค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวนิดนึงค่ะ เพิ่มความหอม ส่วนเนื้อมะพร้าวเราจะไว้ตกแต่งนะคะ แล้วก็ไว้กินบนไอศครีมค่ะ ใส่ผงไอศครีมสำเร็จรูปลงไปเลยค่ะ หมดซองเลยนะคะ แล้วก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเครื่องปั่นแบบมือถือแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นแบบมือถือค่ะ ใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้ค่ะ ตีให้ไอศครีมขึ้นฟูเลยค่ะ หรือจะใช้เป็นเครื่องปั่นธรรมดาก็ได้ค่ะ คนส่วนผสมนิดนึงค่ะ พอเข้ากันก่อน แล้วก็เปิดสวิตช์ปั่นเลยค่ะ ใช้เบอร์1ก่อนค่ะ นมสดต้องเอาไปแช่เย็นๆก่อนนะคะ จะดีค่ะ เราจะใช้เวลาตีประมาณ 3-5 นาทีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใช้เวลาตีประมาณ 3-5 นาทีนะคะ เนื้อครีมก็จะข้นขึ้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ถ้วยกันค่ะ เราก็เตรียมถ้วยค่ะ เทไอศครีมที่เราตีไว้ใส่ลงไปเลย เคาะนิดนึงเพื่อไล่ฟองอากาศออกก่อน เอาไปแช่ในช่องแช่แข็งประมาณ 4-5 ชั่วโมง เดี๋ยวกลับมาดูกันตอนที่เป็นไอศครีมแล้วค่ะ ไอศครีมที่เราแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ ก็เซตตัวดีแล้วนะคะ ก็จะมาแต่งหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนค่ะ เนื้อไอศครีมก็แข็งตัวประมาณนี้นะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะ แล้วก็โรยด้านหน้าแบบนี้ค่ะ นี่ใส่เยอะๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไอศครีมเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อไอศครีมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เนื้อจะนุ่มๆนะคะ เนี่ยค่ะ จะไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ รสชาติจะหอมนมค่ะ มันๆ แล้วก็มีกลิ่นชาเขียวค่ะ ไม่ได้หวานโดดนะคะ หวานพอดีเลยค่ะ หวานแบบกลมกล่อมอ่ะ แต่หอมชาเขียวอ่ะ อร่อย เดี๋ยวลองกินคู่กับเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยค่ะ ใช้ได้นะคะ อร่อย เหมือนไอศครีมเลยอ่ะ ก็มันคือไอศครีมเนาะ รสชาติของไอศครีมนะคะ ก็จะมีความหอมนมค่ะ มันๆนะคะ ไม่หวานจนเกินไปค่ะ มีเนื้อมะพร้าวด้วยค่ะที่เราใส่เข้าไป หรือว่าใครชอบผลไม้อะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ หรือจะใส่เป็นผงโกโก้ โอวัลติน หรือกาแฟก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลย เป็นสูตรที่เน้นง่ายๆค่ะ ทำกินเองถูกใจแน่นอนค่ะ ถ้าเทียบราคาที่ซื้อกินแล้วก็แบบทำเองค่ะ ราคาจะพอๆกันค่ะ ใกล้เคียงกันมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเราทำกินเองนะคะ มันก็จะคุ้มตรงที่เราสามารถเลือกรสชาติที่เราชอบได้ ปรุงแต่งแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็คุมคุณภาพได้ด้วยค่ะ ใครที่อยากลองทำนะคะ ก็ไปหาซื้อได้ค่ะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ